อันขวายก็
ไม่เอาพร้อมนะ
พร้อมกันไม่ได้คะ
ไม่เอาเอาทีคนอ่ะพวกเราร้องหนึ่งสองสาม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ไม่มีกล้วยส้มตำนะกล้วยส้มตำเลยสิเดี๋ยวถ้าใคร
กล้วยส้ม
ผลไม้ใครกินไม่อร่อยนะเดี๋ยวเอาเอาคนเดียวอ่ะ
เต็มที่เลยเอาให้ปีบหัวเลยเออแอมเอาอ่ะเอาเอาเอาใหญ่วันเข้าค่าย
เออเอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม
ตัวแอ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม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 
อ้าวแอมอ่ะ
ยัง แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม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 
อ้าว โล
ไม่มันเลย
อ่ะขยับมาเดี๋ยวรถมา
แล้วบอกยาวได้กระจายแต่ไม่
อ่ะโลขยับมาโลขยับมา
เดี๋ยวมึงก็
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเริ่มเลยเอาไหม เริ่มสอง
เอาลบรถก่อนลบรถก่อน
รถมา